พี่วิจิก็เริ่มง่วงแล้วค่ะน่ะเริ่มขยี้ตาพี่วิจิก็เริ่มง่วง
ไม่ หนูเอาผมออกผมเข้าตา ผมเข้าตา ผมเข้าตาสวยๆผมเข้าตาสวยๆผมเข้าตาสวยๆ
ไม่ได้ง่วงเหรอแม่จิ
ผมเข้าตาสวยๆ
โอเคแม่รู้ อ๋อ อ๋อไม่ได้ง่วงเหรอคะเห็นขยี้ตาเหมือนคนจะง่วงเลยค่ะ ไม่ได้ง่วงเหรอคะลูกอ๋อผมเข้าตาเฉยๆอ้าวนอนกอดนอนกอดหลับแล้วพี่วิจิก็ง่วงเหมือนกันอุ้ย
ไม่
ไม่ง่วงเหรอคะ
ไม่ว่าหนูเอาผมออกสวยๆ
เออเอาผมออกเฉยๆไหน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 ลองนอนท่าเดียวกับน้องให้แม่ดูได้ไหมคะ ไหนนอนยังไงน้องนอน
ขอดูหน่อย